And Future จะมาวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงที่ปัญหาคาบสมุทรเกาหลีก็ทวีความเข้มข้นตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุณมนต์สวัสดีครับ
ค่ะคุณพับสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะเรามองว่ายังอยู่ในกรอบอยู่แต่ว่าให้ระมัดระวังว่าไม่ควรจะทำจุดต่ำกว่าจุดที่ทำไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่แนว 1,540 เหรียญค่ะโดยที่กรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ระหว่าง 1,540 เหรียญจนถึง 1,620 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเองก็จะอยู่ระหว่าง 21,300 จนถึง 22,400 บาทต่อบาททองคำค่ะสาเหตุหลักๆเลยที่ราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะต้นสัปดาห์มีการปรับตัวลงไปมากแล้วก็แต่ว่าราคาในประเทศปรับลดมากกว่าก็เป็นในเรื่องของอัตราค่าเงินบาทนะคะซึ่งก็คือแข็งค่าอย่างต่อเนื่องขึ้นมาจนถึงในวันนี้เองนะคะก็แข็งขึ้นมาเกือบประมาณ30สตางค์ได้เลยทำให้ราคาทองในประเทศปรับตัวลดลงค่อนข้างมากค่ะส่วนสถานการณ์ที่ต้องตามนะคะก็คืออย่างที่คุณพัดบอกก็ยังมีในเรื่องของคาบสมุทรเกาหลีเหนือเองซึ่งเรามองว่าก็น่าจะส่งผลกับการขึ้นลงของราคาค่อนข้างมากแต่ว่าอย่างในปลายสัปดาห์ที่แล้วที่ราคาทองคำขึ้นมาเยอะเป็นเพราะว่าตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐมาแย่กว่าที่คาดไว้ก็คือแย่ที่สุดในรอบ4 ปีได้นะคะเลยทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นค่ะ
ครับ ครับ แล้วถ้าดูแล้วช่วงก่อนหยุดสงกรานต์นี่ราคาทองบ้านเรานี่น่าจะเคลื่อนไหวยังไงฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นราคาเงินบาท
คือโดยรวมนะคะเรายังมองว่ายังอยู่ในกรอบอยู่อาจจะต้องรอดูข่าวแล้วก็ตัวที่ต้องติดตามที่สุดก็คือปัญหาของทางเกาหลีเองนะคะซึ่งก็จะมีการทดสอบการใช้อาวุธนะคะก็คือวันที่ 10 นี้อาจจะต้องรอดูผลออกมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีโอกาสที่จะผลักให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างมากนะคะถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ข่าวอีกตัวหนึ่งที่ต้องตามนะคะก็คือในฝั่งของยุโรปเองเหมือนจะดีขึ้นแต่ยังไม่ดีนะคะเพราะว่าล่าสุดเองศาลรัฐธรรมนูญของทางโปรตุเกสเองนะคะก็คือถือว่า โปรตุเกสเองก่อนหน้านี้ที่มีการตัดลดงบประมาณมีความผิดด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจุดชนวนเล็กๆของทางฝั่งยุโรปด้วยเช่นกันก็อาจจะยังต้องติดตามสถานการณ์ของฝั่งยุโรปทั้งหมดค่ะ
ครับ ครับ เอาละครับ ขอบคุณครับ นั่นเป็นภาพรวมของราคาทองคำนะครับ ท่านผู้ชมสัปดาห์นี้นอกจากติดตามบรรยากาศการลงทุนในตลาดต่างๆ ก่อนจะหยุดสงกรานต์แล้ว อย่าลืมนะครับ เรื่องของการประหยัดการใช้พลังงาน หลังจากที่